สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกกันก่อนนะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดไปเหลืออยู่แค่สองตัวนะครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับผลออกออกเจ็ด สอง สอง ศูนย์ หก หกนะครับเจ็ด สอง สอง ศูนย์ หก หก ส่วนเลขล่างที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับก็เป็น หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับออกเจ็ดสอง ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับ <coughs> ที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็คือหลักพันกับหลักร้อยนะครับ ผลออกสองศูนย์นะครับ ส่วนสามตัวนะครับศูนย์ หก หกนะครับสองตัวก็หก หกนะครับ เรามาดู ลาวพัฒนาแนวทางที่ผมลงให้เนาะวันนี้ก็ถือว่าหลุดนะครับหลังจากที่ เลขเด่นวิ่งรูดเดินมาสองงวดติดนะครับสองงวดติดตัวเน้นนะครับ วันนี้ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่แน่เนาะนะครับวันที่ มันจะออกย้อนหลังผมหรือเปล่านะครับเพราะว่าแนวทางนะครับมัน ชน มันชนตัวเก่านะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางผมวิ่งรูดหลุดนะครับให้แปดมาให้แปดนะครับกับสี่ไม่มาเนาะนะครับ แปดกับสี่ไม่มาไม่มีเลยนะครับเลข มีเลขหกตัวเดียวนะครับ มีเลขหกตัวเดียว ตามจริงผมก็จับผิดด้วยแหละนะครับ ผมวางแนวทาง เลขเด่นของผมสองตัวคือแปดกับหกผมไปจับที่แปดกับสี่ ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยแทนที่จะได้วิ่งรูดนะครับ ก็ความผิดพลาดของผมเองนะครับก็ยอมรับความผิดนะครับ ก็ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ วันที่เก้าเนาะนะครับวันที่เก้า วันที่เก้าเดือนเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับแนวทางผมก็พูดไปข้างต้นแล้วเนาะนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ฉะนั้นแนวทางที่ผมลงให้ก็เป็นเพียงการคิดการคำนวณนะครับเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่เก้า ครับวันที่เก้า อันนี้นะครับชุดวินนะครับชุดวินผมให้ที่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก ตามจริงมันได้เลขแปดตัวหนึ่งนะครับก็ชนตัวเก่านะครับแต่ผมตัดเลขแปดออก แต่ว่าเลขแปดผมจะเอาไปจับไว้ที่หลักร้อยนะครับแต่สามารถตัดเล่นก็ได้เนาะนะครับ ชุดวินนะครับ หรือใครจะเอาแปดเติมเข้าไปด้วยก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า หกนะครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก กับส่วนเลขแปดก็จะเติมก็ได้นะครับ ชุดบินมันได้ <coughs> แต่ละงวดนะครับแต่ละครั้งนะครับที่ผมหาชุดบินมันได้หกตัวนะครับผมต้องตัดออกตัวหนึ่ง นะครับ ส่วนเลขเด่นวันนี้นะครับ ผมให้ที่ หนึ่ง กับสอง ครับเลขเด่นได้หนึ่งกับสอง ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลขหนึ่งนะครับซึ่งงวดที่แล้วผมก็จับให้สี่หนึ่งนะครับเน้นให้สี่หนึ่งนะครับมันจะออกย้อนหลังผมหรือเปล่า นะครับ เรามาดูนะครับผมจะจับให้แค่ สามชุดนะครับส่วนที่เหลือท่านสามารถจับเองได้เนาะผมก็จับให้เน้นๆแค่สามชุดนะครับ ก็จะเป็นเน้นที่เลขหนึ่ง จะจับไปที่หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็เลขเด่นมาด้วยกันนะครับหนึ่ง สอง นะครับจับไปแค่สามชุดวันนี้ ถามว่าชุดไหนที่ผมชอบผม ชุดเดิมนะครับคือหนึ่ง สี่ กับส่วนชุดรองก็หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หรือใครจะเพิ่มเติมเข้าไปอีกก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกครับ เรามาดูสามตัวนะครับ สามตัวผมจับให้ที่ <coughs> มันได้ตัวเดิมนะครับเนี่ยสามตัวผมถึงพูดว่ามันได้ตัวเดิมนะครับ ชุดแรกนะครับผมจับมาที่หก หนึ่ง สี่ ชุดที่สองผมจับมาที่ แปด หนึ่ง สี่ แล้วก็ระวังเลขหกกับหัวนะครับผมก็จะจับกันไว้ชุดหนึ่งก็คือเก้า หนึ่ง สี่ นะครับหลักๆแนวทางที่ผมจับผมเน้นให้ชุดนี้นะครับ หก หนึ่ง สี่ สามตัวนะครับ นะครับก็แค่นี้เนาะนะครับสำหรับแนวทางก็มีชุดรองก็แปด หนึ่ง สี่นะครับส่วนเก้ากับ หนึ่ง สี่ก็เป็นตัวกันนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการสี่ตัวนะครับผมติดสูตรให้นะครับสี่ตัว วันนี้สี่ตัวเลข ตัวที่ผมจับนะครับ ตัวที่ผมจับผมจะเน้นให้ส่วนใหญ่จะเน้นให้ไปบนนะครับ นะครับหรือใครจะเอาตัวนี้ไปก็ได้นะครับถ้าท่านมีเลขเด่นของท่านเองนะครับ สี่ ห้า หก นะครับ ถ้าท่านมีเลขเด่นของท่านนะครับหรือว่าท่านชอบตัวไหนก็ลองเอามาจับนะครับมาจับสี่ตัวเอ้ยสามตัวนี้ดู นะครับ สี่ ห้า หกนะครับ แต่ว่าเลขที่มาแรงที่สุดก็คือสี่กับห้านะครับสี่ ห้า หกมันมีโอกาสมาทั้งสามตัวเลยแต่ว่าแรงที่สุดคือเลขสี่ นะครับสำหรับแนวทางของผมนะครับ จากนั้นสี่ตัวนะครับ วินนี้นะครับสามตัวนี้นะครับผมให้ติดบนนะครับ ติดบน เคยมีเลขเด่นบนก็ลองเอามาจับดูนะครับ สี่ ห้า หก เนี่ยแต่ของผมผมจับผมเน้นในที่เลขหนึ่งนะครับเน้นในที่เลขหนึ่ง ฉะนั้นมันก็จะติดบนนะครับ ติดชุดบน ก็คือหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ แต่หกผมไปจับหลักร้อยผมคิดว่าสี่กับหกมีโอกาสมาด้วยกันนะครับก็เลยเอามาจับ นะครับนี่เห็นไหมครับก็อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ถ้าท่านมีเลขเด่นนะครับก็ลองเอามาจับดูนะครับ อาจจะบางทีเลขเด่นผมอาจจะหลุดหรือว่าเข้านะครับ ถ้าเข้ามันก็เข้าเต็มๆถ้ามันหลุดมันก็ตัวประกบอย่างน้อยมันก็เดินอยู่นะครับ สี่ตัวนะครับ สี่ตัวผมจับให้ที่ สาม สามอะไรดี จับไปที่สาม หก หนึ่ง สี่ กับสามหกหนึ่งสี่นะครับ สี่ตัวนะครับจับชุดเดียว ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ เก้า เดือนเจ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีนะครับ ก็หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ